สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ไอคอนนะครับ ผมคนอีสานไม่ใช่ไอคอนนะ ไม่ใช่ไอคอน ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัด บ้านบุไผ่นะมาออกกำลังกาย มาเดินออกกำลังกาย บริเวณวัด ก็เป็นช่วงนี้ก็เป็น ฤดูฝนก็ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวที่นี่เขาสร้างวัด ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ก็ไม่มี ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวกับประกอบกับ ผมคิดว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะดีเลยแหละนะ ดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็กับ ก็มันก็แย่มาตั้งแต่ สถานการณ์โควิดนะฮะที่ทำงานที่ที่ผมทำงานก็ ประสบ กับ ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ก็ช่วงนั้นก็ถูกลดเงินเดือนไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้ขึ้นมาคืนละแล้วก็ได้ขึ้นมาอีก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็พออยู่ได้ อยู่ธุรกิจ Finance อันนี้ที่มองเห็นคือ เมนเผาศพนะครับ สมัยก่อนเผาศพทางภาคอีสานก็จะไปเผากัน ตามหัวไร่ปลายนาที่เรียกป่าช้า สมัยนี้ก็มีเมน ทันสมัยเมนเป็นเมนแบบ เตาไฟฟ้า มีเมนมีศาลา ครับก็ มันก็ดีก็ไม่เกิดมลภาวะ วัดก็มีต้นไม้เยอะนะครับ ที่วัดก็จะมี องค์พระของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พระเทพวิทยาคม เนี่ยดีไหมเนี่ยพามาเดินพามาชมเมนเนี่ย เดี๋ยว สงสัยจะไม่ชอบนะฮะ โอ้ ที่เราเห็นนี่คือ เอ่อ ค้างคาวนะฮะค้างคาว ก็ตอนนั้นบอกว่า ค้างคาวเชื้อโควิดเนี่ยมาจากค้างคาว ที่ประเทศจีนเนี่ย แต่สรุปแล้วก็ ไม่ใช่มั้งฮะ ก็ไม่รู้จะมาจากอะไรเหมือนกันบางคนก็บอกมาจากการสังเคราะห์ขึ้นมามาจากนักวิทยาศาสตร์แล้วปล่อยออกมา อะไรอย่างเงี้ยนะก็คอยดูสรุปกันไป มีนกพิราบเลยนะฮะ นี่เยอะเลยนะฮะ เออมันก็เก่งนะ มันเกาะเกาะผนังซีเมนต์ได้อะ เขากินกันไหมฮะค้างคาว ไม่น่าจะกินเนาะ ผมก็ไม่ผมก็เคยกินครั้งหนึ่ง สมัยเด็กๆนู้นน่ะ ไปทางไหนดี เดี๋ยวนะต้องออกทางนี้นะครับ ทางนี้ เดี๋ยวจะพาไปเดินดู องค์หลวงพ่อคูณนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ใหม่นะครับ แล้วก็ท่านที่ เข้ามาติดตามช่องของผม ก็ทำไปเรื่อยๆครับไม่ได้หวังว่า จะได้รายได้อะไรจาก YouTube เห็นเขาทำก็ทำกัน นะแต่ว่าผมชอบดู YouTube ก็ จะเป็นช่อง พี่น้องทางฝั่งประเทศลาวเขามาพูดถึง ประเทศไทยในด้านแง่ ในด้านดีๆมันก็มีทุกประเทศนะด้านดีกับด้านไม่ดีแต่เขาจะมองความ เอาความเจริญ ทางด้าน โครงสร้างพื้นฐาน การขนส่ง ไฟฟ้า ประปาอะไรไปเปรียบเทียบกับ ประเทศของเขา ผมก็ไม่เคยไปประเทศลาวเนาะ แต่ก็คงก็ดูแล้วฮะ ถ้าอัตราเงินเฟ้อขนาดนี้มันก็อยู่ยากเหมือนกัน ของเราก็ตอนนี้ก็เห็นว่าบ่นกันเหมือนกันว่า น้ำมันแพง ยิ่งบ้านเราก็มีบ่อน้ำมันฮะ แล้วก็มัน เห็นมีข่าวว่า ขุดน้ำมันได้ก็ ใส่เรือขนไปข้างนอก แล้วก็ไปซื้อกลับมาจากตลาดสิงคโปร์อันนี้ก็เป็นเรื่องของการค้าขายเนาะคนที่เขาได้รับสัมปทาน เขาก็อยากจะได้กำไรสูงสุด ก็ก็ กลไกมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนฮะการ กำหนดราคาน้ำมัน อันนั้นก็จะเป็นรูปปั้น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแผงพระ นะครับตรงนี้ขึ้นไปก็จะเป็น อะไรเนี่ย โอ้เทียน <laughs> เทียนเล่มใหญ่ ก็ ประหยัดเอานะครับ ถ้ามันแพงก็ไม่ต้องเดินทาง นี่ครับ พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอ้ ก็ถือว่าเป็น พระที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงที่สุดในภาคE-Saanฮะ ท่านก็ผมเคยเจอท่านครั้งหนึ่ง ก็ไม่รู้จะ เรียกว่าอะไรเป็นความบังเอิญเนาะ ผมไปเดินเล่นอยู่แถว ลานย่าโม ก็เห็นมีรถตู้คันหนึ่ง จอดอยู่ ผมก็เดินไป ข้างๆรถตู้พอดี พอประตูรถตู้เปิด ท่านก็ลงมาท่านถามว่าท่านมาทำอะไร โอ้โหนี่ เขาเอาไก่มาถวายแล้วเนี่ย ลำบากหลวงพ่อเนี่ยต้องหาข้าวให้ไก่กินนะเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะฮะ พอ ประตูรถเปิด ก็ ผมก็ยืนอยู่ข้างๆประตูพอดี ตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรจะ ไปยืนรอรถโดยสารมั้ง คนก็บอกว่าเอาหลวงพ่อคูณมา ผมก็เข้าไปไหว้ท่าน ก็เป็น เขาเรียกว่าบุญวะ ถ้าเราเป็นเราเป็นชาวพุทธแล้วก็ถือเรื่องบุญ ก็เป็นบุญที่ได้เจอท่านนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น เสาอากาศของ เสาส่งสัญญาณของฐานอากาศนะครับเรียกว่าเขาสลัดไดนะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน แหล่งท่องเที่ยวก็จะมีหน้าผามองไปทางโน้นนะฮะ ก็จะสวย เขาไม่เอาไม้ไว้ให้แล้วเหรอ แต่ว่าเอาไม้ตีแล้วมันเสียงดังเขาไม่ให้เอาไม้ตีแล้ว
โอ้เพิ่นได้ใต้มือ
อ่า เนี่ยต้องต้องอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย <laughs> ชิบ มาจากไหนกันท่านเนี่ย
มาจากชัยภูมินั่นแหละค่ะ แต่ว่าไปไปจันทร์มาก็เลยกลับหากลับก็เลยแวะ
โอ้ อ๋อบ้านอยู่ชัยภูมิ
ค่ะ
ครับ
มามานี่แล้ว
เนี่ยครับ ก็เป็นผู้มีจิตศรัทธาผู้เลื่อมใส เดินทางมาแสวงบุญจากชัยภูมิ ตรงนั้นก็จะเป็นถนน สายสามศูนย์สี่นะครับเชื่อมระหว่างภาค อีสาน คือนครราชสีมากับ ฉะเชิงเทรา นครราชสีมาปราจีนบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็ชลบุรีนะครับ เวลานี้ก็ใกล้พระอาทิตย์ตกแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านบุไผ่ ก่อนแฟนผมก็สอนอยู่ตรงนั้นนะครับ ย้ายมาจากกรุงเทพก็มาสอนที่นี่ ดูครับเอาอะไรมาถวายท่านบ้าง มีไก่เงินไก่ทอง ช้าง ก็ช้างม้า อืม ไม่มีวัวควายนะ อ่าก็เชื่อครับ บนแล้วก็ต้องเขาเรียกอะไรมีความขยันด้วยนะครับไม่ใช่บนอย่างเดียวแล้วมันจะได้เนาะ พูดถึง ถนนนะครับ แต่ก่อนถนนเส้นสามศูนย์สี่ก็เป็นถนน มีชื่อหนึ่งว่า ถนนสืบสิริ แต่ก่อนก็เป็นถนนสองเลนสวนกันนะโอ้รถติดมากนะครับสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยติด เป็นสิบสิบกิโลนะครับขึ้นภูเขาก็เรียกเขากระบิน ผมก็เคยนอนอยู่แถวนั้นนะรถติดถึงตีสองตีสาม จริง
เด้อ
อ่าตีเสียงดัง
เสียงดังๆคือกล้องนี่
ๆเออ
ถึงไหมเออ เก่งมาก
อืม
เออ
อ่าสูงสูง
สูงโดดเลย
อืม
เฮ้ย เออ เอารออยู่
ถ้าผ่านมานะครับ มาจากนครราชสีมา มาถึงปักธงชัย นะฮะ ก็ประมาณกมที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามก็จะมามองเห็นแล้วครับ มองจากนู้นก็จะเห็นองค์หลวงพ่อ ท่านก็จะเป็นสีทองเหลืองอร่าม นะฮะ ก็สบายใจนะครับเวลามา ได้มา กราบท่าน นี่บ้านผมก็อยู่หลังวัดนี่แหละ เราเชื่อเรื่องบุญนะฮะถ้ามาเข้ามากราบไหว้ พระหรือพระภิกษุเจอที่ไหนมันก็จะมีความสุขมีความสุขใจมีความปลาบปลื้มนะฮะ ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องไปเดินออกกำลังกายต่อก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ